รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันอีกแล้วครับผม ห่างหายกันไปหลายวันครับ เป็นหวัดครับผมเดินตากฝนไปตากฝนมาเป็นไข้เลยครับหวัดลงคอก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเลยครับในช่วงนี้อ่ะแต่วันนี้ครับผมก็ นำบันทึกหมากบุกของ เอ ไอ มาฝากทุกๆท่านกันเช่นเคยครับ แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยสไตล์ เอ ไอ พร้อมๆกันครับ ต้องบอกว่าคู่ต่อสู้ของ เอ ไอ ในกระดานนี้แต้ม พันหก กว่าเลยครับผม ค่อนข้างที่จะสูงริ้วเลยครับ หรือว่าจะมี ท่าเด็ดไหมสำหรับผู้เล่น PlayOK คนนี้ โอ้โห กระตุกหนวดเสือก่อนเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ไม่สนครับขึ้นมา และก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีคุณ สุวชนนะครับที่ สนับสนุนสื่อส่งเสริมกีฬาหมากรุกไทยเข้ามาทางหมายเลขบัญชีนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อ่า ขึ้นโคนครับ กินตัดเลยครับช็อตนี้ทำลายโครงสร้างเบี้ยสูง มาดูแต้มพันหกกัน เอ ไอ เราจะรับมือยังไง จังหวะนี้ผูกเบี้ยสูง แข็งโป๊กเลยครับ center เอ ไอ ไหลโคนบุกขึ้นไป เดินคนมาตั้งรับ เลือกใช้ม้าโยงขวา เด้งม้ามาปีกซ้าย ประจำการไว้ก่อนเกาะโคนแดง เอาละครับ เดินขุน เอ ไอ ยึดทางเรือ เลือกใช้ม้าโยงขวาเหมือนกันสำหรับคู่ต่อสู้ เอ ไอ บุกด้วยเบี้ยก้ามปู อ่ะ ทีบสกัดเบี้ยก้ามปูไว้ก่อนเลยครับ เอ ไอ กินตัดครับโยกเข้าใน โอ้โห เอาละครับ ใช้โคนกินดันขึ้นมา ช็อตนี้คายเม็ดจ้ะ ซัดเลยครับ เอาละครับ เอ ไอ โดนบุก เอ ไอ บุกสวนสิอย่างนี้โอ้โห โดนแยกร่างซะแล้วครับสำหรับเม็ดขาวแต้มนี้สวยงามไม่สนครับอ่ะ เรียกว่าแลกหมัดกันเลย ใครจะอยู่ใครจะไปเดินเรือเกาะม้าไว้ก่อน ถอยครับ ใส่เกียร์ถอยมาไล่โคนขาวว่าง่าย ไม่ถอยครับ ใช้ม้ามาช่วยผูกไว้ก่อนโอ้โหจับโคนกระแทกเลย ช็อตนี้ มาเด้งกลับ ไอ้ไอจับมาครับผมเสิร์ฟขึ้นไป มีอะไรครับโอ้โห ผู้เล่นไปโอเคครับไม่ไว้ใจครับเรียกว่าสกัดดาวรุ่งเลยครับผม เปี้ยงครับ หมอบเลยโคนแดงอ่ะ แต่ยังมีเบี้ยสูง ถามต่อเรือ ไม่สนครับ เอ ไอ ใช่ม้าครับผมโอ้โห วิ่งพาด่านเข้าไปเลยครับผมม้าแดงม้าแดงตัวนี้ แม่กลางปีกเป็นพญาเลยครับผมทำยังไงดี อ่ะหลบเรือก่อนแล้วกัน เอ ไอ กินตัดทำให้คนเสียหลัก ไปครับเสิร์ฟเบี้ย โยกเรือ โอ้โหโยกเรืออย่างนี้ครับไม่ดีครับเดินขุนมาบล็อกไว้ก่อน เอ ไอ ก็ขึ้นขุนเหมือนกันแต่เหมือนว่าเบี้ยปีกขวามาเขาจะขาดอยู่นะ จะทำยังไงล่ะทีนี้ จังหวะนี้ เอ ไอ เติมโคน โอ้โหเติมอย่างนี้ครับซัดเลย กิน อือหือ แม่ เอ ไอ นี่ตาคมจริงๆครับผมนะร้ายกาจครับ เอาละทำให้หมากขาวเปิดจุดอ่อนเลยมีแผล ลุกช็อตนี้หลบได้ครับผม จังหวะนี้อ่ะเดินเรือถอย เอ ไอ ครับโจมตีจุดอ่อนเลย แม่หลายจริงๆครับ ม้านี่ยืนสวยซะด้วย กินก่อนแล้วกัน แอบลอยไปหนึ่งตัว จังหวะนี้ครับอ่ะเด้งม้ามาปีกซ้ายดูว่าจะไปไหน เอ ไอ จับเรือตะปบไปทีหนึ่ง โอ้โหหลบได้ครับผม ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โห เอ ไอ ควบม้าบุกขึ้นไปเสริม เอาละครับ ขาวไหลโคน โอ้โหเนี่ยครับผมเรือหมอนวดประมาทไม่ได้ครับผม แม่หลายคนครับ ชอบแพ้ทางหมอนวดนี่แหละ จังหวะนี้จับเรือตะปบหลังไปทีหนึ่งโอ้โหแต่หลบได้ครับ ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ ไปครับอ่า โอ้โหโยกซ้ายทีขวาที หลบม้าก่อนละกัน กินไหมเบี้ยขาด ไม่เอาครับ จังหวะนี้ลุก อือหือ จองล้างจองผาน ขุนอยู่ตัวเดียวเลย โอ้โห เดินม้ามาอย่างนี้ เชื่อว่า เอฟ ซี AI แล้วก็ผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มของหมากหมากสีแดงครับ ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห ชัดเจนครับผม ก็กินตัดโคนไปก่อนละกัน ดอกนี้เจ็บปวด กินครับผม โอ้โห ดูครับเนี่ย ร้ายกาจจริงๆ แต้มกดนี่ ใช้ม้าซัดเข้าไป และบันทึกหมากก็ได้จบณจุดนี้เลยครับทุกคน ดุเดือดจริงๆครับสำหรับคู่นี้ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ทุกท่านครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน